สยามสแควร์เป็นย่านการค้าของวัยรุ่นที่อยู่ยั้งยืนยงมากว่าครึ่งศตวรรษแล้ว วัยรุ่นแต่ละยุคแต่ละสมัย ใครไม่เคยไปปรากฏร่างที่สยามสแควร์แล้วก็ ผมว่าไม่สามารถจะนับเป็นวัยรุ่นสมบูรณ์แบบได้อย่างแท้จริง สยามสแควร์ในดวงใจของเราครับผม
Listen to the Cloud เรื่องที่ The Cloud อยากเล่าให้คุณฟัง
พบกับรายการวัยรุ่น เจ็ดสิบ ผมธงทอง จันทรางศุ ผู้ที่มีอายุใกล้ เจ็ดสิบ จะมาย้อนยุคให้ท่านฟังถึงเหตุการณ์เมืองไทยและความรู้สึกความทรงจำต่างๆ ว่าคนในวัยรุ่น เจ็ดสิบ อย่างผมนั้น พบเหตุการณ์เมื่อปี เจ็ดสิบ อะไรมาบ้าง
สวัสดีค่ะ สตางค์ ภัทรียา พัวพงศกรนะคะ บรรณาธิการ The Cloud วันนี้มาเป็นตัวแทนผู้ฟังค่ะ พูดคุยกับวัยรุ่น เจ็ดสิบ ในตอนที่สองของรายการนี้ วันนี้วัยรุ่น เจ็ดสิบ อย่างอาจารย์ธงทองมีเรื่องอะไรมาเล่าให้พวกเราทุกคนฟังคะ
วันนี้อยากจะคุยถึงเรื่องสยามสแควร์ก่อนเลยครับผม เพราะเหตุว่าสยามสแควร์นี่ผมคิดว่าเป็นย่านการค้าที่ท็อปฮิตติดอันดับมาหลายสิบปีแล้วนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตตัวเองให้ทันสมัยอยู่เสมอ น้องๆหลานๆหรือผู้ฟังที่ทันยุคปัจจุบัน คงจะสงสัยว่ากำเนิดเกิดขึ้นของสยามสแควร์ในยุคเริ่มต้นนั้นมาจากไหนเป็นยังไงบ้าง เชื่อหรือไม่ครับผม วัยรุ่น เจ็ดสิบ อย่างผมเนี่ยทันเห็นเขาสร้างสยามสแควร์เลยแหละครับ
ตอนแรกสร้างนี่สยามมันหน้าตาเป็นยังไงคะอาจารย์
ผมต้องถอยไปหน่อยนะครับ ถ้าผมจำปีพศไม่ผิดนะครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อยแปด อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ผมไปเป็นนักเรียนชั้นประถมปีที่ห้า ที่โรงเรียนสาธิตปทุมวัน แล้วก็เวลานั้นน่ะเป็นช่วงเวลาที่จุฬากำลังปรับปรุงพื้นที่บริเวณที่เป็นสยามสแควร์เวลาเนี้ย ในความทรงจำผมนะครับ เรียกว่าเป็น เป็นชุมชนแออัดไกลๆนะฮะ มีบ้านเป็นห้องแถวไม้ เป็น เอ่อ ร้านค้าเล็กๆ ผมยังจำได้ถนนที่อยู่ด้านหลังที่เชื่อมระหว่าง วันนี้เราเรียกถนนอังรีดูนังกับถนนพญาไทที่ผ่านไปทางด้านศูนย์หนังสือจุฬาแถวๆนั้นนะครับ ผมเดิน เดินถนนนั้นมาตอนปห้าเนี่ยนะครับ มันก็เป็นห้องแถวไม้ มีห้องเช่า แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัว แต่มันคงไม่ใช่ร้านโด่งดังอะไรสำหรับผมนะฮะ ที่ผมไปเดินแถวๆนั้นนะ เพราะเหตุว่าตอนผมอยู่โรงเรียนชั้นปห้าที่สาธิตปทุมวันซึ่งอยู่ไม่ไกลนะครับ ผมไปหาอาจารย์ซึ่งเป็นนิสิตมาสอนฝึกหัดสอนผม แล้วครูผมเนี่ยหรือนิสิตฝึกสอนเนี่ยเขาเช่าบ้านอยู่แถวๆนั้นน่ะ อยู่ห้องแถวไม้อันนั้นนะครับ แล้วครูก็พาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว นี่เลยจำได้ว่าตรงนั้นน่ะมันกำลังปรับปรุงเปลี่ยนโฉม ไปเยี่ยมไปหาครูได้ไม่นานนะครับ ก็นั้นในปี ศูนย์แปดศูนย์เก้า เนี่ย จุฬาซึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่อันนั้นเขาก็ปรับปรุงพื้นที่อันนั้นให้มันทันสมัยขึ้น บริษัทที่เข้ามารับดำเนินการดูชื่อบริษัทวังใหม่อะไรสักอย่างวังใหม่พัฒนาหรือแต่มีคำว่าวังใหม่อยู่แน่ซึ่งคำว่าวังใหม่เนี่ยเป็นชื่อตำบลตรงนั้นนะครับเพราะเหตุว่าถอยหลังขึ้นไปดึกดำบรรพ์มากเลยสมัยรัชกาลที่ห้านั่นน่ะบริเวณใกล้เคียงกันคือพื้นที่สนามศุภชลาศัยหรือที่เราเรียกว่าสนามกีฬาแห่งชาติทุกวันนี้ครับเป็นการมีการก่อสร้างพระราชวังใหม่ในสมัยรัชกาลที่ห้าเพื่อพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารพระองค์แรกเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตแต่ว่าท่านสวรรคตก่อนไม่ได้มาอยู่ที่นี่นะแต่ชื่อตำบลก็เรียกตำบลวังใหม่ แล้วพอเป็นที่ดินของจุฬาแล้วจุฬาจะมีการก่อสร้างที่เนี่ยบริษัทเอกชนที่เข้ามามาทำงานการก่อสร้างสยามสแควร์เนี่ยก็เลยตั้งชื่อตัวเองว่าบริษัทวังใหม่อะไรสักอย่างมีสร้อยแต่ผมเด็กเกินกว่าจะจำสร้อยที่ว่านั้นได้ครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็รื้อไอ้บรรดาห้องแถวไม้โกโรโกโสร้านก๋วยเตี๋ยวในดวงใจผมไม่รู้ในดวงใจเพราะครูเลี้ยงอะนะแล้วเราไม่ต้องออกกระตังเราก็มีความสุขดีนะก็เลยกลายเป็นห้องแถว เอ่อที่เป็นห้องแถวอาคารสองชั้น ตลอดทั้งบริเวณนะครับ เอ่อท่านที่นึกถึงสยามสแควร์เมื่อประมาณสัก สามสี่สิบ ปีที่แล้วนั่นน่ะน่าจะนึกออกว่าห้องแถวแถวแถวสยามสแควร์ยุคแรกน่ะเป็นอย่างไรและที่สำคัญก็คือมีโรงหนังเกิดขึ้นพร้อมกันสามโรงคราวนั้นครับต้องถือว่าเป็นเป็นโรงหนังชั้นนำ ของกรุงเทพเลยเพราะย่านการค้า ที่สำคัญก่อนหน้าสยามสแควร์เนี่ย เมื่อผมเป็นเด็กกว่านั้นนะครับเมื่อผมเป็นเด็กก็หมายความผมอายุอยู่สักป หนึ่งกันแล้วกันนะครับ ก็น่าจะ สองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยห้า อะไรประมาณนี้นะครับไม่ใช่สยามสแควร์นะครับแต่ว่าต้องเป็นย่านที่เราเรียกว่าวังบูรพา นะครับเพราะเหตุว่าตรงนั้นเป็นวังเก่าของเจ้านายในสมเด็จวังบูรพาก็แล้วกัน
ก็คือตรงดิโอสยามใช่ไหมคะ
ถูกถูกถูกครับผมตรงนั้นมีโรงหนังอยู่สามโรงด้วยกันนะครับคือโรงหนังแกรนด์คิงควีนนะครับ เอ่อเป็นโรงหนังเดี่ยว stand alone อยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่า <coughs> อยู่ในย่านที่ใกล้เคียงกัน คนก็ไปดูหนังแล้วมีของกินของรับประทานมีร้านหนังสือนะครับ เอ่อเซ็นทรัลก็เกิดขึ้นที่นั่นน่ะเซ็นทรัลแรกๆยุคแรกๆก็เกิดขึ้นที่เซ็นทรัลวังบูรพาเนี่ยนะครับ เรียกเป็นเป็นย่านฮือฮามากของของกรุงเทพนะครับไม่ไกลกันนักก็มีมีเอ่อศาลาเฉลิมกรุงมีเอ่อพาหุรัตน์มีสำเพ็งเออนั่นศูนย์การค้าในสมัยผมเป็นเด็กมากๆพอเกิดสยามสแควร์ขึ้นสยามสแควร์ก็ยังใช้คอนเซปต์เดิมครับผมใช้แนวคิดเดิมคือต้องใช้โรงหนังเป็นตัวดึงดูดทำให้คนมาใช้เวลาอยู่ในศูนย์การค้าที่เราสร้างใหม่ เหมือนถ้าผมเป็นเด็กมากเลยนะครับเวลาเขาเปิดตลาดใหม่ๆฮะต้องติดวิกลิเก ต้องไปหาลิเกมาเล่นฟรีนะคนก็จะมาดูลิเกแล้วมาจ่ายตลาดด้วย ฉันใดก็ฉันนั่นแหละครับ เอ่อวังบุรพาก็ก็ติดตลาดท็อปฮิตมานานปีเพราะเหตุว่ามีโรงหนังสามโรง ผมเข้าใจว่า ก็เป็นแผนการตลาดอย่างเดียวกันเมื่อเราจะสร้างสยามสแควร์ก็ต้องมีโรงหนังสามโรงโรงหนังสามโรงนั้นท่านทั้งหลายคงพอนึกชื่อออกนะครับมีโรงหนังสยาม มีลิโดแล้วก็สกาล่า ซีสกาล่ายังเป็นข่าวเมื่อ สองสาม วันนี้เลยนะครับว่าว่าเป็นโรงหนังโรงสุดท้ายที่ยืนชีวิตมายาวนานแล้วก็มีประเด็นว่าควรจะพัฒนาสกาล่าไปทางไหนอย่างไร ก็นี่แหละครับผมเห็นทุกอย่างมาตั้งแต่ตั้งแต่มันเริ่มต้นขึ้นนะครับ ผมแถมไว้สักนิดเผื่อใครสนใจไปสืบค้นต่อนะครับ เรื่องของการสร้างสร้าง บริเวณสยามสแควร์ขึ้นนะครับก็ต้องถือเป็นรายได้หลักสำคัญในการที่จะบำรุงการศึกษาของมหาวิทยาลัยคือของจุฬานะครับ แต่ว่าก็มีข้อครหาทุกครั้งที่มีโครงการใหญ่นะครับว่ามีการเอ่อเหมาะสมหรือไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันอย่างไรนี่ผมก็ก็เป็นเด็กเกินไปรู้แต่ว่าในประมาณปี สองพันสิบสอง หรือ สองพันสิบสาม หลังสร้างสร้างสยามสแควร์เสร็จใหม่ๆเนี่ยมีการเดินขบวนประท้วงผู้บริหารจุฬาในครั้งนั้นนะฮะแต่ผมจำเรื่องไม่ได้แล้วว่าสุดท้ายลงเอยกันอย่างไรนะครับก็ก็เป็นเป็นประเด็นหนึ่งที่ที่พัวพันกันเกิดขึ้นมา แต่ว่าตั้งแต่สยามสแควร์สร้างเสร็จขึ้นมาเนี่ยครับประมาณปี สองพันสิบ ผมน่าจะประมาณอย่างนั้นได้นะครับ สยามสแควร์ไม่เคยตกอันดับเลยนะครับนี่ผมอาจจะลำเอียงนะเพราะผมรู้จักที่นี่มากกว่าที่อื่นนะครับถึงแม้จะมีย่านการค้าอื่นอยู่ใกล้อยู่ไกลภายหลังต่อมา มีสยามเซ็นเตอร์แล้วค่อยค่อยค่อยมีมีสยามพารากอนมีสยามดิสคัฟเวอรี่อะไร แต่สยามสแควร์เนี่ยไม่เคยไม่เคยจืดจางนะฮะมีอะไรต่ออะไรเยอะโดยมีโรงหนังสามโรงเป็นตัวชูโรงแล้วก็มีร้านอาหารเยอะแยะ มีร้านค้า ในพื้นที่สยามสแควร์ที่มีความหลากหลายแล้วผมว่าสยามสแควร์มีความ มีความเฉพาะคือจับตลาดวัยรุ่นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะนะครับแก่ๆแล้วอย่างเวลานี้ผมว่าไม่ค่อยต้องไปสยามสแควร์เพราะไม่รู้จะไปทำอะไรแต่ถ้าหากว่าเป็นวัยรุ่นเนี่ย เพราะมันก็สยามสแควร์น่าจะตอบโจทย์ความต้องการของวัยรุ่นได้ดีใช่ละเพราะเหตุว่า ถ้าสะดวกในการเดินทางนะครับรถเมล์ผ่านหลายสายตอนนี้ยังไม่มีรถไฟฟ้านะฮะและที่สำคัญก็คือมีมีมีอะไร คนที่เป็นเป้าหมายกลุ่มเป้าหมายละคือนิสิตจุฬารอบๆนั้นยังมีโรงเรียนเตรียมมี อุเทนถวายมีโอ้ยเยอะแยะไปหมดแล้วนะครับอ่า มีโรงเรียนต่างๆที่อยู่ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับวัยรุ่น ร้านอาหารที่อยู่มาแต่ดึกดำบรรพ์นี่จะโฆษณาเขาบอกไม่รู้นะมันก็มามาประมาณสีฟ้านี่อยู่มาแต่ดึกดำบรรพ์นะครับเอ่อร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นจุฑารสที่อยู่ด้านหลังนะฮะ และนอกจากนั้นก็ยังมีที่เรานึกออกนะเวลาผมนึกถึงว่าเมื่อผมเป็นเป็นนักเรียนชั้นมัธยมหรือเข้ามหาลัยใหม่ๆนะก็ต้องมี British Council นะครับ ก็เป็นแหล่งดึงดูดให้นักเรียนเข้าไปหรือนักศึกษาเนี่ยเข้าไปใช้ชีวิตไปทำกิจกรรมอะไรอยู่ในสยามสแควร์นะครับมีอะไรต่ออะไรที่ที่ตอบสนองความต้องการของคนที่เป็นวัยรุ่นครับ
แล้วตอนอาจารย์เป็นวัยรุ่นแล้วเข้าไปใช้งานสยามสแควร์ในยุคนั้นนะคะ วัยรุ่นเขาเที่ยวอะไรกันบ้างคะ
เออก็ ตรงนั้นตรงนั้นมันตรงนั้นไม่มีอะไรที่มันมัน ล่อแหลมต่อศีลธรรมนะทุกอย่างไปได้หมดเลยนะครับ สยามสแควร์ก็อาจจะอาจจะมีความเกรงใจจุฬาลงกรณ์มหาลัยซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีคลับไม่มีบาร์หรอกนะครับเป็นร้านอาหารเป็นร้านของขายของที่ระลึกสมัยนี้อาจจะเรียกว่า gift shop หรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งซึ่งเป็นที่ต้องการของเด็กๆเราจะพบว่าในช่วงหลังเนี่ยในช่วงหลังสยามสแควร์ก็เปลี่ยนมามีโรงเรียนกวดวิชาเกิดมากขึ้นนะฮะในในสมัยผมโรงเรียนกวดวิชาตรงนั้นยังยังไม่รับความนิยมอะยังอยู่กระจัดกระจายกระจายน้ำในต่างๆ แต่การที่สยามสแควร์อยู่ใกล้กับมหาลัยผมจำได้ผมผมผมจำชื่อหนังไม่ได้นะผมรู้แต่ว่าบางบางทีเวลาวันสอบเนี่ยเวลาสอบกลางภาค หรือปลายอ่าสอบกลางปีที่ที่จุฬาเสร็จเนี่ย ผมจะรีบทำสอบให้มันเสร็จเร็วๆนะเท่าเท่าที่ทำมีปัญญาทำนะแล้วจะรีบไปดูหนังสยามสแควร์เพราะบางทีหนังดีๆมันเข้ามาเป็นเป็นหนังที่เราอยากจะดูโปรแกรมดีๆนะฮะก็เราอาจจะสอบเสร็จสักประมาณสักสามโมงสี่โมงนะฮะแล้วก็ก็ไปดูหนังกว่าจะดูหนังเสร็จก็นั่นแหละได้เวลากินข้าว ถ้าไปกับเพื่อนสามคนห้าคนก็สนุกกินข้าวเสร็จก็แยกย้ายวัยรุ่นสมัยนั้นที่อยู่ในในในยุคสมัยของผมและเป็นคนดีมีศีลธรรมอย่างผมเนี่ยก็ไม่ทำอะไรหวือหวามากไปกว่านี้ครับแค่สอบเสร็จแล้วฉลองสอบเสร็จด้วยการไปดูหนังแล้วก็หาข้าวกินแยกย้ายกับเพื่อนกลับนะครับโรงหนังในสมัยนั้นเออตอนผมอยู่ในมหาลัยมันมีธรรมเนียมอะไรอย่างหนึ่งน่าสนใจคือชมรมต่างๆกลุ่มกิจกรรมทั้งหลายเนี่ยเขาอยากจะหาสตังค์ ไปทำงานนะฮะของนิสิตนักศึกษาเนี่ยเช่นไปออกค่ายไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะไปขอโรงหนังใช้พื้นที่และจัด ฉายหนังรอบพิเศษ คือไอ้หนังหนังที่ฉายอยู่แล้วนะครับปกติเขาจะเริ่มรอบสิบโมงนะรอบเช้านะรอบเช้าวันอาทิตย์ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็สิบโมงไม่มีใครดูต้องต้องรอบเที่ยงไปแล้วแต่เสาร์อาทิตย์ก็จะมีรอบรอบสายๆหน่อยสักสิบโมง ถ้าชมรมไหนอยากจะจัดงานหาสตังค์นะครับก็ไปขอเช่าโรงหนังเพราะยังไงเขาก็จะต้องเปิดอยู่แล้วล่ะแล้วไปเช่าตั้งแต่ประมาณสักเจ็ดโมงนะครับ เจ็ดโมงก่อนจะฉายหนังแปดโมงเนี่ยนะครับจะต้องไปหาสิ่งที่ล่อใจวัยรุ่นในครั้งนั้นต้องมีวงดนตรีครับผม วงดนตรีที่เป็นขวัญใจวัยรุ่นทั้งหลายนะครับก็คนรุ่นราวคราวเดียวกันนี่แหละมาเล่นดนตรีสมัยนั้นเขาเรียกวง Shadow หรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเรียกอย่างนี้ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะวง Shadow เนี่ยนะครับเล่นดนตรีประมาณสักสักสองวงนะ อาจจะสักชั่วโมงครึ่งติดต่อกันแต่เราก็ฉายหนังอีกสักชั่วโมงครึ่ง แบบนี้วัยรุ่นก็ก็จะพร้อมใจกันจ่ายสตังค์เพื่อจะไปดูดนตรีไปฟังดนตรีด้วย แล้วก็ได้ดูหนังด้วยนะครับกำไรกำไร
วัยรุ่นนี่ตื่นเช้าจังเลยค่ะ ไปดูหนังตั้งแต่เจ็ดโมงเหรอคะ
เพราะสมัยก่อนขยันตื่นเช้านะ <laughs> หกโมงครึ่งต้องถึงแล้วครับผมเพราะว่าก็จะไปดูดนตรีไงประมาณนี้ฮะเป็นเป็นเป็นแฟชั่นมากเลยนะฮะแล้วก็ได้กำไรได้ รายได้เป็นกอบเป็นกำอยู่พอสมควรเจ้าของโรงหนังไม่ได้คิดอะไรเป็นเรื่องของของราคาค้าขายอย่างเต็มเหนียวหรอกเพราะยังไงก็ตามเนี่ยก็ปิดอยู่แล้วในเวลานั้นไม่ได้เปิดให้บริการกับคนทั่วไปอยู่เพราะฉะนั้นก็เป็นวิธีหารายได้อย่างอย่างง่ายๆของคนจัดกิจกรรมนะเวลาขายตั๋วก็ไม่ต้องขายใครไม่ได้ไม่ได้ไปโฆษณาตอนนั้นมันยังไม่มีอะไรออนไลน์นะเดินขายเพื่อนๆในในมหาลัยตามคณะต่างๆเนี่ยแบ่งกันไปขายคณะละห้าสิบใบคณะละสามสิบใบประเดี๋ยวก็เต็มโรงหนังอยู่ดีนะครับ ผมก็ยังเคยไปไปดูหนังไอ้ตอนเช้าๆนี่เลยสนุกดีประมาณนั้นครับผม
อาจารย์คะ แล้วเห็นว่าสยามสแควร์เนี่ยเขาดังว่าวัยรุ่นสมัยก่อนต้องมานั่งบนขั้นบันได อันนั้นคือยุคอาจารย์หรือเปล่าคะ
อันนั้นคือสยามเซ็นเตอร์แล้วนะมันมาทีหลังนะเพราะบันไดที่ว่านะคือบันไดสยามเซ็นเตอร์ครับผมสยามสแควร์เป็นพื้นที่ราบแล้วก็เป็นห้องแถวมีจุดเด่นก็คือมีมีโรงหนังสามโรงที่ว่าเนี่ย สยามเซ็นเตอร์เนี่ยน่าจะตามสยามสแควร์มาแต่ว่าเมื่อผมอยู่ในมหาลัยประมาณปีหนึ่งหกผมเข้ามหาลัยเนี่ย สยามเซ็นเตอร์น่าจะเกิดแล้วนะแต่แต่มันตามหลังสยามสแควร์มาไม่ช้าไม่นานนะครับสยามเซ็นเตอร์นั้นก็เป็นอาคารขนาดใหญ่อยู่ฝั่งตรงข้ามคนละเจ้าของพื้นที่ไม่ใช่ของไม่ใช่ของจุฬานะฝั่งด้านนู้นสยามเซ็นเตอร์สยามพารากอนสยามดิสคัฟเวอรี่นี่เป็นเป็นเป็นคนละเจ้าของกันนะแต่สยามเซ็นเตอร์นั้นมีลักษณะเด่นก็คือมีบันได ที่เป็น step ลงมาแล้วมีป้ายรถเมล์ ก็ใครๆก็ต้องไปนั่งอวดโฉมตรงนั้นครับ เราเราดูคนอื่นบ้างแล้วก็เขาก็ดูเราบ้างนะฮะ สยามเซ็นเตอร์ดูจะมีจุดเด่นมากกว่าสยามสแควร์คือผมรู้สึกในความรู้สึกในตอนเป็นวัยรุ่นสยามเซ็นเตอร์นั้นมีแฟชั่นที่หลากหลายกว่าสยามสแควร์ สยามสแควร์นั้นเป็นไลฟ์สไตล์ทั่วๆไปมีทั้ง gift shop มีร้านอาหารมีอะไรต่ออะไรแต่สยามเซ็นเตอร์ดูดูแพงกว่าสักนิดหนึ่งแล้วก็มีแฟชั่นมีอะไรต่ออะไรนะฮะในขณะที่สยามเซ็นเตอร์นั้นไม่มีโรงหนังนะฮะแต่โรงหนังทางฝั่งสยามคือสยามลีโดสกาล่านี่ก็เผื่อแผ่บารมีไปให้สยามเซ็นเตอร์ได้ด้วยเพราะเหตุว่ามันก็อยู่ริมถนนคนละฟากตรงข้ามถนนเท่านั้นแหละครับ
แล้ววัยรุ่นเป็นคนดีมีศีลธรรมอย่างอาจารย์นี่ต้องไปเดินไปนั่ง บันไดแถวสยามเซ็นเตอร์ด้วยไหมคะ
เออ ผมนั่งแล้วกลัวบันไดมันจะหมองรู้สึกไปนะผม <laughs> ผมก็เลยไม่ได้ไปนั่งแต่ว่าเดินผ่านก็ก็ก็ดูเขานั่งแต่ไม่ได้นั่งเองครับผมนะครับก็ก็ดูเขาก็ก็มีสาวสวยหนุ่มหล่อเขาต้องไม่นั่งฮะเราเราก็ชื่นชมบุญญาบารมีเขาไปก็แล้วกันนะครับแต่เราก็ไม่ทำอะไรมากไปกว่านั้นเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เป็นเรื่องไม่ไม่สันทัดเราแค่ดูหนังกินข้าวกลับบ้านเก่งแล้วครับผมขนาดเนี้ยนะฮะก็ก็จึงรอดชีวิตมาได้โดยโดยสวัสดิภาพครับผม
แล้วเอ่อพวกผู้ใหญ่สมัยนั้นนะคะเขามองว่าการที่เด็กๆวัยรุ่นเนี่ยออกมาเที่ยวเล่นที่สยามสแควร์สยามเซ็นเตอร์เนี่ยเขามองว่าเป็นบวกหรือลบไหมคะ
ผมคิดว่าเป็นเป็นที่ปลอดภัยนะฮะเพราะเหตุสยามสแควร์เนี่ยมีชื่อมาแต่ไหนว่าไม่เคยมีอบายมุขนะ หรือเป็นที่ที่ห่างไกลจากไอ้เรื่องตีรันฟันแทงการทะเลาะวิวาทนะครับ แล้วก็มันอยู่ในย่านที่เป็นกลางเมืองมากจริงๆเป็นหูเป็นตาของผู้คนทั้งหลายใครๆเกิดอะไรขึ้นในสยามสแควร์ก็ก็รู้ก็เห็นกันอยู่นะฮะ ยังมีโรงพักย่อยอยู่ในสยามสแควร์เลยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นสยามสแควร์เนี่ยผมว่ามีความปลอดภัยดีไม่มีอะไรที่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะกังวลสำหรับลูกหลานแม้จนถึงทุกวันนี้สยามสแควร์ก็ยังยังเป็นที่ชุมนุมของของวัยรุ่นแล้วผมก็คิดว่ามี character ของความเป็นสยามสแควร์ได้ได้อยู่ยั้งยืนยงมากจนปัจจุบันนี้ครับผม
อืม แล้ว ในบรรยากาศสยามสแควร์ยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะอาจารย์คิดว่าอะไรคือสิ่งที่อาจารย์คิดถึง เมื่อนึกถึงสยามสแควร์ เอ่อยุคก่อนนะคะ ที่มันแบบอาจจะขาดหายไปแล้ว
ผมมีความรู้สึกว่า ชีวิตในสมัยนั้นมันอาจจะ slow life กว่าทุกวันนี้ นะฮะเวลานี้ในสยามสแควร์ ดูอะไรแต่อะไรมันมันเปลี่ยนไปเร็วร้านค้าในสยามสแควร์ในสมัยนี้มันเปลี่ยนโฉมเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนฮะแต่ในยุคผมนะร้านไหนอยู่แล้วนะอยู่ยั้งยืนยงมากเลยนะจนกระทั่งเราเราจบมาแล้วเรากลับไปมันก็ยังอยู่ มีช่วงหลังนี่แหละครับที่เศรษฐกิจมันมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วร้านไหนที่ที่ไม่แน่จริงก็ก็ต้องถดถอยไปเพราะฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงในโฉมหน้าของสยามสแควร์ทุกวันเนี่ยเข้าไปในแต่ละแต่ละปีมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ยุคผมในสยามสแควร์เปลี่ยนเปลี่ยนโฉมช้ากว่าปัจจุบันนี้ครับผม
อืม แล้วถ้าสมมุติว่ามองกลับกันในสายตาของคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วอะค่ะอาจารย์คิดว่าการมีอยู่ของสถานที่ที่ให้วัยรุ่นเขามาพบปะเจอหน้ากันอยู่ข้างๆมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจารย์ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีไหมคะ
ผมว่าเป็นชีวิตปกตินะครับเราไม่ไม่ได้ตั้งข้อรังเกียจอะไรกันนะครับ การเรียนในมหาวิทยาลัยไม่ต้องจำไม่ต้องทำท่าเป็นฤาษีจำศีลตลอดไปนะครับคนมาเรียนมหาวิทยาลัยก็ต้องมีมีชีวิตอย่างมนุษย์ปกติต้องกินต้องใช้นะครับแต่เราไม่ได้บังคับให้เขาไปแต่ขอให้ไอ้สิ่งที่เป็นบริการความสะดวกนี้อยู่ใกล้ๆจะพบว่าเวลาเนี้ยถนนพญาไทซึ่งผ่ากลางจุฬานะครับมี มีจุดยุทธศาสตร์อยู่หัวมุม สี่มุมด้วยกันฮะ ต้นปลายถนนพญาไทส่วนที่ผ่านจุฬานะฮะ เราก็จะมีทางด้านเหนือแล้วก็มี สยามสแควร์ อยู่มุมหนึ่งแล้วก็มาบุญครองอยู่มุมหนึ่ง อีก ทิศหนึ่งคือลงไปทางด้านใต้นะฮะลงไปก็จะมีจามจุรีสแควร์ กับ สามย่านมิตรทาวน์นี่ก็เป็นเป็นพื้นที่ที่ที่อยู่ใกล้มหาลัยแล้วเป็นเป็นที่ดินของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ ได้มีการพัฒนาที่ดินแล้วก็แบ่งพื้นที่เพื่อ service ไม่เฉพาะแต่นักศึกษาหรือนิสิตของมหาลัยเท่านั้นนะครับแต่ service ประชาคมหรือเศรษฐกิจของสังคมโดยรวมของกรุงเทพด้วยครับผม
อืม และอาจารย์คิดว่า เอ่อ ในอนาคตอะค่ะ มันจะมีสถานที่ไหนไหมคะ ที่มันจะมาเป็นที่ใหม่ว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาอาจจะย้ายไปที่อื่นละ หรือว่าสยามสแควร์มันจะยังยั้งยืนยงต่อไปในความเห็นของอาจารย์นะคะ
ผมก็ อะไรในโลกนี้ใดๆในโลกล้วนอนิจจังนะฮะแต่ผมคิดว่าสยามสแควร์เนี่ยเก่งมากเลยนะเทียบกับวังบูรพาซึ่งมีอายุยืนอยู่ สิบ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีตรงนั้นแล้วก็บัดเนี่ยมันก็แห้งเหี่ยวโรยราไปในขณะที่สยามสแควร์ที่เมื่อกี้ผมลองลองปักหมุดว่าเมื่อตอนผมเห็นมันสร้างเนี่ยสองพันแปด เสร็จ สองพันสิบ อะไรประมาณนี้นะฮะอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็ห้าสิบกว่าปีแล้วเนี่ยผมว่าสยามสแควร์เก่งแล้วก็จุดตำแหน่งยืนคือตำแหน่งทางทางภูมิศาสตร์ของสยามสแควร์เนี่ยได้เปรียบมากนะครับรถเมล์ผ่านหลายสายเอาว่างั้นก็แล้วกันแถมเวลานี้ยังมีมีรถไฟฟ้าซึ่งเป็นสายหลักสายแรกของกรุงเทพเลยด้วยซ้ำไปแล้วก็มีจุดเปลี่ยนที่มาสามารถเปลี่ยนรถสองสายได้ได้ตรงตรงข้างหน้าสยามสแควร์เลยสถานีสยามก็เป็นเป็นเหมือน junction ใหญ่ ผมว่าสยามสแควร์ยังจะติดตลาดอีกนานเราลองดูว่าศูนย์การค้าหรือย่านการค้าอื่นที่เกิดขึ้นในในช่วงหลังเนี่ยนะครับ หลายๆแห่งก็อาจจะมีเสียงครึกโครมอยู่สักพักหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีคนแข่งใหม่แล้วคนแข่งใหม่ก็ทำท่าว่าเป็นเป็น สินค้าใหม่คนก็ไปชอบแต่สยามสแควร์ไม่เคยตกอันดับจริงอยู่ไม่อาจจะไม่ใช่เบอร์หนึ่งตลอดนะฮะแต่ว่า ผมว่าสยามสแควร์ก็ไม่เคยหายไปจากใจคนที่เคยใช้บริการแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังแน่นอยู่นะครับสยามสแควร์ถ้าไม่พูดถึงโควิดนะในเหตุการณ์ปกติเขาก็เอาชีวิตรอดเขาได้ครับผม
อืม เหมือนวันนี้เราได้เห็นทั้งชีวิตการเกิดขึ้นแล้วก็การดำรงอยู่อย่างทนทานเหนียวแน่นของสยามสแควร์นะคะ
<laughs> ถ้าของย่านการค้าสำคัญนะมันอยู่มาได้ห้าสิบปีนี่เก่งล่ะเออผมว่าเก่งล่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ งั้นเดี๋ยวตอนหน้าเรามาดูกันว่าวัยรุ่น เจ็ดสิบ จะพาเราไปย้อนความทรงจำถึงเรื่องอะไรกันบ้าง วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีนะครับ